同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะเหลอซือวัสดีค่ะ
同学们好，老师ใหม่ค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มสาระภาษาจีนนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับนักเรียนนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็น สอง ช่วงชั้นนะคะ ช่วงชั้นที่หนึ่งนะคะจะมี สอง กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งสัทศาสตร์การอ่านออกเสียงภาษาจีนนะคะ โดยเราซื้อก็จะมีวิดีโอ ตัวอย่างนะคะที่ในการอ่านออกเสียงนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะก็จะเป็นการท่องบทกวีนะคะ โดยเหล่าซื้อก็มีวิดีโอตัวอย่างที่ให้ดูเช่นกันค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงชั้นที่สองนะคะก็แบ่งเป็นสองกิจกรรมเหมือนกันค่ะกิจกรรมที่หนึ่งนะคะเป็นการท่องกวีจีนนะคะเราซื้อจะมีตัวอย่างให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนสามารถใส่ท่าทางเพิ่มเติมได้เลยนะคะสองนะคะเป็นกิจกรรมการแข่งขันเล่านิทานค่ะนักเรียนสามารถเลือกนิทานนะคะที่นักเรียนสนใจนะคะหรือชอบนะคะใน YouTube ทั่วไปเลยค่ะแล้วถ่ายวิดีโอมาเล่าในรูปแบบของตนเองค่ะแล้วส่งวิดีโอนะคะมายังคุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาจีนได้เลยค่ะ
กลุ่มสาระภาษาจีนนะคะ ขอเชิญชวนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราซื้อทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ 再见。